ไอ้หญิงตอบกลับมาเนี่ยกูอยู่ของกูดีๆก็สบายใจแล้ว แต่หญิงโอเค
อยากกินเหล้าเนี่ย
เรายิ่ง
หญิงแล้วหญิงแล้ว
จริงๆหญิงไม่ได้กินแต่มันกลัวคนจะปามันไปบนถึงห้อง
บอกยาตีแล้วจะไปส่งเปิดแต่แฟนมาส่ง
ร้อนร้อน
เปิดแต่แฟนเปิดเนี่ยไปส่งหน่อยเปิดห่วง
ถึงไหน
ไม่มีใครทำอันตรายเธอได้
ใช่เหรอ ไอคนที่ถ่ายกล้องเนี่ย
ใช่
อันตรายมาก
โดนใจฉันเลย
ตายตายแล้ว
ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป
เออมึงอยากมียังลูกขนาดนี้แล้วมึงอยากมียัง
ทุกอย่าง
ลูกอะเดี๋ยวว่างๆอะไปเปิดคอมดูอะจะบอกว่า
เชื่ออยู่ยังนะถ้าไอ้ติ๊กมีลูกนะไอ้ติ๊กจะเป็นคน
จะมีไส้
มันจะหลงลูกแบบซุด
ชุดเบียร์
อย่างนี้ออกไป
สูบสูบแม่ค้า แม่ค้าทำธุรกิจกัน
รู้ได้ไงไม่เอา
ลงมาหน่อยเร็ว
ไอ้เด็กไอ้ชีวะเด็กเมธมันเอามาเยอะแล้ว
เห็นโทนี่ยัง
ไม่เห็นมันเลย
มองมองมอง
สวยจ้ะสวยสวยสวย
เออเอา
ห้าสิบแปดนะสายยับ
ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
แอนซิวนะ เดี๋ยวได้
ไอ้กูนี่นะเขาเราต้องหาแฟนเนาะ โอ้โหเจอเด็กหน้าเหมือนแฟนโอ้โหใส่หนึ่งที
ขาวเนียน
โนกิใช่ปะโนกิ
โอ
N O
ไม่มา
อย่างนี้นิ่มจังเหมือนจุกเด็ก
ไม่พอนั่งรถมาตั้งไกลแล้วเพิ่มมากินน้ำส้มมันจะไปได้อะไรวะ
ใช่
ได้วิตามินซี
ได้วิตามินซีส้มเยอะ
มันได้ส้มกับบ้านถุงนึงแล้วเหรอ
จริงๆปอมึงยังดื่มอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมึงเลิก
ไม่จับเพื่อนพี่แล้ว
นานแล้ว
ตัดใหญ่มา
เออ
กินมาแดมแถมหก
เราลงทุนไปเยอะแล้วนะเว้ย
เราก็ลงทุนไปเยอะแล้วเหมือนกัน
พระหลวง พระหลวงดาวเต้น
นี่เพื่อนกูนะไม่ใช่ตับปอดเส้นจีอักเสบเนี่ยมันแดกกับกูแล้วไอ้ปอง
ฮะไม่บอกไม่บอก หลังไม้หลังไม้
เย็นเย็น
หลังใหม่
เรียบกริบอ่ะ
เอ๊ะปอนี่ดู
ไม่ใช่
ดูแวบๆเหมือนบี้นะเหมือนบี้นะปอเหมือนบี้นะ
ฮะ
เหมือนบี้เลย
เหมือนบี้
ไม่รู้เลย
บี้
ดูแวบๆเหมือนบี้เนี่ย
กำเดียวคิดปากไป
ขึ้นกล้องนะเนี่ยปอขึ้นกล้องนะเนี่ย ขึ้นกล้องมากเลย
ติ๊กมันอะไรนะ
อินยะ
ติ๊กฮับ
เออ
ติ๊กฮับ
ไอ้หนู
เจ้าอยู่ไม่ไกล ให้พี่เติมพี่ต่อ ยังจะแลสาย
เก็บไว้เก็บไว้ memory ไว้
จะไปถึง
ตายเลยเดี๋ยวเราวิดีโอลงแล้วตาย
แล้วลูกบาวนู่น
สบาย
เออ
แต่ชอบเพลงใต้แบบลูกเยี่ยมกว่านี้
น่าจะออกไปหาตั้งน
เพลงอะไรนะ